เอาก็ถามเขาที่ว่าเขาเดือดร้อนอะไรจากตรงนี้ เอาเขาเดือดร้อนเขาพวกเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรนะกรรมกรรมการคอปปใช่ไหมเขาร้อนตรงไหนเขาบอกเดือดร้อนไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วที่ผ่านมาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันทำอย่างที่เขาทำไหมล่ะ มันมีอะไรทำอย่างว่าเขาสัญญาไหมว่าเขาจะทำ ถ้าเขาสัญญาว่าจะทำมันก็คง มันก็คงมีไม่ได้ แต่ถ้าเขาไม่สัญญาแล้วเขามาตีรวนอยู่นี้ผมว่าก็ไม่ถูกนะ คิดดิคิดดิอย่าอย่าฟังผมอย่างเดียวผมฟังเข้าข้างใดก็ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องไปดูนะดูหลายๆหมวดจะมาบอกว่าไม่ดูไม่รู้เรื่องไม่ได้ เพราะท่านต้องมีอิสระในการตัดสินใจนะ ผ่านไม่ผ่านก็เรื่องของท่าน ถ้าไม่ผ่าน มันก็ต้องร่างใหม่ ถ้าผ่านแล้วไม่มีอะไรเป็นหลักประกันมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเลือกเอาสิเอาไง ฮะ ใครล่ะขัดแย้งกับใคร ขัดแย้งกับใครเขาขัดแย้งได้เหรอเขาผมเชิญเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นแล้วเขาบอกเขาไม่มา เออเขาบอกเขามีส่วนได้ส่วนเสียเขาไม่ได้เขาไม่มาเขาให้เกียรติทางนี้ร่างพอถึงเวลานี้พอเขาร่างออกมาเขาบอกว่าไม่ได้ไม่เชิญเขามา ไปจำคำพูดเขามาที่ไปค้นคำพูดของเขามาที่ทุกคนที่พูดออกมาน่ะ ไม่ห่วงอ่ะเป็นเรื่องของชะตากรรม ท่านเป็นผู้กำหนดอนาคตเองเพราะนั้นท่านเลือกชะตากรรมของท่านเองก็ว่าไป ผมก็พร้อมที่จะไปนั่งดู แล้วจะ ไม่มีใครทำอะไรให้ท่านอีกแล้วล่ะพอแล้วก็ตีกันไม่ให้เลิกไม่เลิกกันแล้วกัน ถ้าอย่างนี้มันจะเลิกกันไหมล่ะ เลิกไหมผมถามที ยังไม่ออกมาเลยยังไม่อะไรสักสิ้นเลย นะก็เตรียมตีกันแล้วอ่ะ ท่านอย่ามาลงโทษผมที่ไปลงโทษไอ้คนจะตีกันโน่น แล้วถามว่า ถามว่าที่ผ่านมานะได้ทำไหมอย่างที่ผมทำทำหรือเปล่า ทำหรือเปล่า อ่าไม่ได้ทำแล้วท่านอยากให้เขาทำไหม อยากไหมเอออยากเขาทำแล้วถ้าเขาไม่ทำท่านจะทำยังไง ต้องมีใครไปกำกับเขาบ้างหรือเปล่า ก็โถ แค่นั้นแหละ ไม่ไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง ไม่เกี่ยวอ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีให้คสช.พิจารณานะผมไม่ได้เข้าข้างใครอยู่แล้ว ผมถามว่า อะไรล่ะ ผมถามว่าจะทำไงให้เมืองมันสงบถ้าทุกคนก็พยายามจะขอนี่ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ สรุปว่ามันยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย มันยังรบกันไม่เลิกใช่ไหม นั่นไปดูตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าได้รัฐบาลใหม่ไอ้เรื่องเก่ามันจะตีกันอีกหรือเปล่า สัญญาไหมว่าจะเลิกตีกันสัญญาไหมจะยอมรับกติกาประชาธิปไตยยอมรับผลการเลือกตั้งสัญญาหรือยัง อย่ามาดีแต่พูดกับผมตอนนี้ ไม่เรียกร้อง จะเรียกทำไมผมสั่ง ผมจะเรียกร้องทำไมล่ะผมมีอำนาจนี่ ว่าไงบางอย่างต้องใช้อำนาจ ให้อำนาจมันนานแล้วไปรัฐบาลมาก็นานแล้ว ผมฟังคำสั่งเขานานแล้วด้วย วันนี้ผมเป็นเป็นกรรมการ ผมไม่สั่ง เขาบอกเขามาจากประชาชนใช่ไหมเขาจะทำเพื่อประชาชนใช่ไหมเขาจะเลือกตั้งโดยประชาชนใช่ไหมเขาดูแลท่านไปถามเขาสิท่านเป็นผู้ใช้อำนาจไม่ใช่เหรอ ท่านเป็นเจ้าของอำนาจไม่ใช่เหรอใช่เปล่า เออใช้อำนาจให้ถูกสิไปใช้เขาโน่น ไม่ให้ผมทุกอย่างเลยไง